When you come to the church, long for the person. You're not coming to an activity. You're not coming to a good worship. You're coming to the person that you are worshipping. You're not coming for a good message. You're coming for the แต่คุณมาที่การเทศนานั้นกำลังพูดถึงและเมื่อคุณจับบุคคลนั้นไว้ได้ทุกสิ่งในชีวิตคุณจะเปลี่ยนแปลงไปและจิตวิญญาณของคุณจะมีชีวิตมากขึ้น ผมอยากจะอธิษฐานเรื่องนี้อยากจะส่งต่อความหิวกระหายให้กับคุณผมอยากจะปลุกความหิวในหัวใจของคุณขึ้นก่อนที่เราจะไปต่อถ้านี่คือหัวใจของคุณนั้นแต่ผมรู้ว่าบางคนหัวใจกำลังเคลื่อนยุทธ์บางสิ่งกำลังมีชีวิตขึ้นในคนและถ้ามันไม่ when you go home ask the Lord Lord activate hunger in my heart for you ถ้ามันยังไม่เกิดขึ้นตอนนี้เมื่อคุณกลับบ้านขอพระเจ้าขอให้สิ่งนั้นมีชีวิตขึ้นความหิวอยากจะเดินกับพระเจ้าอยากจะอยู่ใกล้ชิดพระองค์ I want to find you อยากจะได้เจอพระองค์